รอกสีอะไรทายถูกรับไปเลยครับ วันนี้นี่มีน้องๆมาหาไหนสวัสดีครับน้องๆสวัสดีโอ้โห อันนี้มาจากที่ไหนกันเนี่ย
มาจากแปดสามครับ
แปดสามแล้วน้องเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อันนี้รู้จักพี่ไหมอ๋อรู้จักเหรอเอางี้อย่างนี้ก็ต้องรู้ว่ากิจกรรมพี่คืออะไรเด็อ่ะเอาถือเอาเลือกคนละตัวเลยอ้าวเดี๋ยวเพิ่งอ่ะสีอะไรน้องนี่คนนี้ทายก่อนสีอะไร
น้ำเงินครับ
อ่าสีน้ำเงินครับแล้วน้องสีอะไร
สีแดงครับ
สีแดง อ่ะทั้งน้องแก่กันเลย เออ ว่าดูว่าใครจะได้เฮ้ยว้ายได้แตกไปหนึ่งตัวครับผม นี่ถูสีแดงครับ กับกบยางแจ็คแป๊บโฮครับ นี่รับมอบไปเลยครับ น้อง นี่น้องน้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อโบ๊ทครับ
อ่า น้องโบทกับนี้น้อง
น้องพีครับ
น้องบีนี่ไม่ได้ครับ นี่สีม่วงนะนี่สีม่วงไม่ได้ครับแหมอด เดี๋ยวเดี๋ยวไปแบ่งกัน เดี๋ยวไปแบ่งกันเองครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ใครมาที่บ่อนี่ก็เจอกันได้ครับ หรือใครเจอตามทางเดี๋ยวพี่ลงไปแวะครับ ไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ